โอกาสนิมนต์ท่านอาจารย์เจ้าคุณพระ วิเทศสิทธิธรรมาภรณ์ในฐานะรองประธานฝ่ายเผยแผ่ของสมัชชาสงฆ์ไทย ได้กล่าวถึงงานที่เราจะมีขึ้นเนื่องในโอกาสประชุมสมัยสามัญประจำปีครั้งที่ 45 ณ วัดพระมหาชนกรัฐจอร์เจีย ในเดือนพฤษภาคมนี้ ว่ามี อะไรบ้างที่จะมา เผยแผ่ในฐานะ รองประธานฝ่ายเผยแผ่ของสมัชชาสงฆ์ไทย มีโครงการอะไรดีๆที่จะบอกกล่าวเล่าแจ้งแก่พระธรรมทูต ที่รอรับฟังอยู่ในการที่จะมาร่วมประชุมในครั้งนี้ครับผมขอนิมนต์
ขอโอกาส พระเถรานุเถระเพื่อนพระธรรมทูตทุกรูป ในการที่ พวกเราได้มีโอกาสได้มาอยู่ร่วมกันประชุม มาปรึกษาหารือเรื่องการงานที่เราจะต้องทำ ที่จะวางแผนที่เราจะต้องทำในการเผยแผ่ เพื่อให้เข้าถึงผู้คนได้มากที่สุด พวกเราทุกรูปก็เหมือนกับ เปรียบเสมือนทหารเอกของพระพุทธเจ้า ที่เราจะต้องทำเดินหน้า ไปเพื่อประโยชน์สุขแก่เพื่อนมนุษย์ ในขณะเดียวกันพวกเราก็ได้มาประชุมกัน วางแผนและก็เพื่อต้องการที่จะ ให้ทุกรูปอยู่ด้วยความสุขสงบเย็นและก็ในขณะเดียวกันเราก็ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ให้ได้ สมัชชาสงฆ์ไทยก็คือ การทำหน้าที่ในการเผยแผ่นั่นก็คือหัวใจของ การเผยแผ่คือหัวใจของสมัชชาสงฆ์ไทย เพราะนั้นสมัชชาสงฆ์ไทยจึงได้ทำหน้าที่อย่างกว้างขวางและก็เป็นไปด้วยความ ก็เรียกว่า เป็น ที่มาของความสุขสงบเย็นของเพื่อนมนุษย์ของวัด ที่เราเกิดขึ้นขยายไปทั่วประเทศสหรัฐอเมริกา ในปัจจุบันนี้ สมัชชาสงฆ์ไทยยังมีโครงการอีกมากมาย หลากหลายโครงการ ทุกโครงการก็เป็นไปเพื่อความรักความสามัคคี ของหมู่คณะแล้วก็เป็นไปเพื่อความสุขสงบเย็นของ พุทธศาสนิกชนที่เป็น ก็เรียกว่า พุทธศาสนิกชนที่เป็นดั้งเดิม แล้วก็เพื่อขยายไปสู่ ชาวพุทธใหม่ ที่เขาให้ความสนใจเข้ามาศึกษาเรียนรู้ พวกเราก็ให้ความสะดวกสบายกับพวกเขาให้ได้มาเรียนรู้เราจะอยู่กัน บนโลกใบนี้ด้วยความสุขสงบเย็นได้อย่างไร สมัชชาสงฆ์ไทยยังมีโครงการ ที่ ให้พระธรรมทูต ของเราได้ทำหน้าที่ร่วมกัน โดยความรักสามัคคีให้เราได้ทำหน้าที่ที่เป็นในแนวเดียวกันซึ่งเป็นเป้าหมายของสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาไม่ว่าการทำกิจกรรมการทำวัดสวดมนต์การงานเผยแผ่อะไร แต่ละวัดเราก็ทำไปเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการประชุมในวันนี้ในครั้งนี้ก็ถือว่าเรามาวางแผนกัน เพื่อการทำงานของเราให้เกิดประโยชน์สูงสุด ก็ขอขอบพระคุณท่านอาจารย์พระครูปิยะ ซึ่งเป็นเจ้าวาด วัด พระมหาชนกเนี่ยแล้วก็เป็นต้นแบบเป็นแบบอย่างของพระธรรมทูต ที่เป็นทหารของพระพุทธเจ้าผู้เข้มแข็ง มาอยู่ณวัดมหาชนกซึ่งหลายล้อมไปด้วยมิจฉาทิฏฐิชนมากมาย ท่านก็ใช้ความพยายามความอดทนจนในที่สุดก็ปรับทุกสถานการณ์ก็เป็นไปด้วยดี ก็ขอขอบคุณและก็ขอขอบคุณเพื่อนพระธรรมทูตทุกรูปครับผม
สาธุ